วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่เป็นที่ดินเงินผ่อนนะคะ ผ่อนได้ยาวๆถึง ห้าสิบ งวดเลยค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่มีดินดีเส้นทางเข้าออกสะดวกมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเกดเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ที่เป็นที่ดินเงินผ่อนนะคะ ผ่อนได้ยาวๆถึง ห้าสิบ งวดเลยค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่มีดินดีเส้นทางเข้าออกสะดวกมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนที่เชื่อมกับถนนดินเข้าไปยังแปลงที่ดินของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมแปลงที่ดินด้านหน้าเลยนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็จะตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านเจริญผลหมู่ที่สี่ ตำบลมาบกาด อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมานะคะ นี่คือแปลงที่ดินของเราค่ะ ได้ทำการรังวัดสอบเขตปักหมุดเอาไว้ครบทั้ง สี่จุดสี่ ด้านแล้วนะคะ ถนนหน้าแปลงก็จะเป็นถนนดินนะคะ ที่เชื่อมมาจากถนนหินคุกด้านหน้านะคะ ถนนหินคุกก็มีความกว้างอยู่ที่ หก เมตรเลยค่ะ ถนนหินคุกที่อยู่ด้านหน้านี้ก็เชื่อมมาจากถนนคอนกรีตทางเข้าหมู่บ้านมาเพียงแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ ส่วนถนนคอนกรีตก็จะไปเชื่อมกับถนนลาดยาง สี่ เลนนะคะ ถนนสุรนารายณ์เส้น สองศูนย์ห้า ห่างจากแปลงที่ดินของเรามาก็ประมาณ หกร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภายในแปลงที่ดินของเรานะคะ แปลงที่ดินของเราจะมีด้านหน้านะคะ ติดกับถนนดินตรงนี้ก็เหมาะที่จะมาทำเกษตรผสมผสานนะคะ หรือจะมาสร้างเป็นบ้านสวนนะคะ ปัจจุบันนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านที่มาสร้างเป็นบ้านสวนอยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินของเรา อันนี้ก็คือจะเป็นแนวเขตด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนะคะ มีความลึกความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เมตรเลยนะคะ และด้านหน้าที่ติดกับถนนสาธารณะตรงนี้ก็มีหน้ากว้างถึง สามสิบเจ็ด เมตรเลยค่ะ เป็นรูปแปลงสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มีดินดี ส่วนน้ำนะคะ ก็สามารถที่จะขุดเจาะบ่อบาดาลนะคะ เพื่อนำน้ำใต้ดินขึ้นมาใช้ในการเกษตรก็ได้เช่นกันค่ะ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่อยู่ที่ สองร้อย ตารางวา เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงนะคะ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ แถมให้ผ่อนได้ด้วยนะคะ ในระยะยาวๆเลยค่ะ ถึง ห้าสิบ งวด เฉลี่ยแล้วก็ตกงวดละ ห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ทำสัญญาจ่ายงวดแรกก็สามารถที่จะเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมาล้อมรั้วถมดินหรือจะมาปลูกเป็นไม้ยืนต้น ไม้ผลไม้ประดับไว้ได้เลยค่ะ แปลงนี้ อยู่ห่างจากตัวองค์การบริหารส่วนตำบลมาบกาดมาก็เพียงแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนไทย โลตัสโนนไทย บิ๊กซีโนนไทย หรือโรงพยาบาลโนนไทยตลาดสด ห่างจากแปลงที่ดินของเรามาก็เพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ สี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่สูงเป็นที่ไร่ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง สองร้อยสิบเจ็ด เมตรเลยค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีไฟฟ้าประปานะคะ ก็จะมองเห็นหมู่บ้านไฟฟ้าประปานะคะ ห่างจากแปลงที่ดินของเรามาเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองค่ะ และส่วนถนนที่เข้ามา จากถนนหินคลุกก็ห่างจากแปลงที่ดินของเรามา ประมาณ เก้าสิบ เมตรเท่านั้นเองค่ะ หากท่านใดสนใจแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปักหมุด เดินทางมาชมที่ดิน ของเราได้นะคะ ตามพิกัดที่เราได้แนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามไลน์ของเรานะคะ ก็จะเป็น แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม ก็ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ